สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .4 ป .5 ป .6 ม .1 ม .2 ม .3 โรงเรียนวัดราษฎร์ศรัทธาธรรม อันเป็นที่รักของผอ.สมพงษ์ปณิวันทุกคนครับ จากชั่วโมงดนตรีโน้ตสากลที่ผ่านๆมานะครับในช่วงโควิดนักเรียนก็ได้ฝึก การอ่านโน้ตสากลการ ฝึกซ้อม เพลงชาติมาถึงความชำนาญ วันนี้นะครับ ก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง เพลง ในส่วนของเพลงไทยเพลงโน้ตสากลคือเพลงลาวดวงเดือน ซึ่งเดี๋ยว จะ อธิบาย เป็นลำดับระดับเป็นขั้นตอนก่อนนะครับวันนี้เราจะเน้นการอ่านโน้ตสากลอ่านแบบหนังสือก่อนว่าเวลาเราบรรเลง จะเป็นอย่างไรในส่วนของ ตัวโน้ตอาจจะยังไม่อ่านกันนะครับตอนนี้ให้อ่าน ทางเดินของเพลงแนวการบรรเลงเพลงว่าเพลงโน้ตสากลลักษณะหน้าหนึ่งหน้าสองแล้วจะบรรเลงอย่างไรนะครับซึ่งเดี๋ยวจะให้นักเรียนได้ ดูการอธิบาย ในการ บรรเลงเพลงลาวดวงเดือนเป็นขั้นต้นก่อนนะครับ เชิญติดตามเลยครับ
สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ป .5 ป .6 ม .1 ม .2 ม .3 โรงเรียนวัดราชสัทธาธรรมเป็นที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ครูผอ.สมพงษ์ปณิวันจะมาสอนเกี่ยวกับการอ่านเพลงลาวดวงเดือน หลังจากที่นักเรียนได้บรรเลงเพลงชาติไปสักระยะหนึ่งแล้วก็เชื่อว่า นักเรียนคงจะบรรเลงได้ดี ทีนี้ต่อไปวันนี้นะครับจะเป็นเพลงลาวดวงเดือน วันนี้จะสอนเรื่องการบรรเลง เพลง ตามเหมือนอ่านหนังสือวันนี้ครูยังไม่เน้นเรื่องการอ่านโน้ตแต่ครูจะอธิบายทางเดินของเพลงว่า เพลงนี้มีทางเดินอย่างไรอันนี้คือหน้าหนึ่งอันนี้คือหน้าสองนะครับ เริ่มแรก เราเริ่มบรรเลงไปจะเจอสัญลักษณ์แบบนี้นะครับมีจุดสองจุดหมายความว่าเดี๋ยวเราจะต้องวนกลับมาเล่นอีกรอบบรรเลงไปนะครับบรรเลงไป บรรเลงไปเรื่อยๆนะครับ บรรเลงไป เสร็จแล้วก็มาถึงนี้ก็แสดงว่าขณะนี้เข้าสู่ท้ายท่อนที่หนึ่งนะครับก็บรรเลงไป พอเลงพอถึงตรงนี้ปั๊บจะมีจุดแบบนี้ ที่ครูบอกตั้งแรกแสดงว่าให้กลับมาวนตรงจุดนี้ใหม่ก็คือมาวนนี้อันพอถึงบรรเลงนี้ปั๊บก็หักขึ้นมาบนนี้ใหม่ก็บรรเลงอีกรอบหนึ่งเหมือนบรรเลงรอบสองครับไล่ไปเรื่อยครับ ไล่ไป ทีนี้พอครั้งที่สองพอถึงตรงนี้ปุ๊บเมื่อกี้ท่อนหนึ่งอ่ะ ท่อนครั้งที่สองมาให้เล่นแค่นี้พอถึงนี้ปุ๊บก็ให้ลงมาที่นี่เลยนี่ท่อนสองอยู่นี่ครับลงมาที่นี่ แล้วก็ไล่ไปเลยนะครับบรรเลงไล่ไป พอไล่ไปปุ๊บเอามาเจอแบบนี้แล้วแสดงเดี๋ยวต้องกลับมาวนนะครับแล้วก็ บรรเลง ต่อไปนะครับบรรเลงไล่ไป ตาม อันนี้ให้ดูทางเดินก่อนนะทางเดินก่อนนักเรียนอ่านโน้ตทันไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ ก็ไล่ไป นะครับ อ่านไปเรื่อยนะครับอ่านไป อ่านไปนะครับ เข้าสู่หน้าสองครับ ก็เช่นเดียวกันพอเข้าสู่หน้าสองก็ ไล่มาเอามาเจอท่อนที่หนึ่งเอาไล่ไปแล้วให้รู้ว่าขณะนี้ให้ระวังนะครับจะเล่นเข้าสู่ท่อนที่หนึ่งพอเข้าไป มาเจอจุดสองจุดนี้แล้วก็แสดงว่าต้องกลับมา เมื่อสักครู่นี้ก็คือมากลับมาที่นี่ใหม่ นี่ก็คือเล่นบรรเลงรอบนะครับมาเลงมาอันนี้คือทางเดินให้รู้ทางเดินทางวิ่งของโน้ตก่อน วิ่งมานะครับไล่มาไล่มา ขึ้นมา ปั๊บ พอบรรเลงมาถึงนี้นะครับท่อนหนึ่งบรรเลงไปแล้วแล้วก็หักลงมาที่ท่อนสอง นะครับแล้วก็บรรเลงมาพอบรรเลงมาเอามาเจอสัญลักษณ์แบบนี้แล้วแสดงว่าเดี๋ยวต้องวนมาตรงนี้แล้วก็บรรเลงไปนะครับบรรเลงไป บรรเลงไล่ไปเรื่อยๆนะครับ บรรเลงไป ไล่ไปลำดับนะครับโน้ตอ่านไม่ออกไม่เป็นไรนะครับให้ดูทางเดินของเพลงก่อน ไล่ไปพอไล่มาปั๊บเอามาเจอท่อนหนึ่งครับมาเจอท่อนหนึ่งมาเจอจุดสองจุดนี้เสร็จแล้วต้องวนกลับมาที่นี่ อีกแล้วอีกรอบหนึ่งก็ไล่ไปครับวนมานะครับ ก็อ่านไล่ไปเรื่อยๆไล่ไป นะครับตามลำดับไป เดี๋ยวรายละเอียดค่อยมาเก็บกันนะครับว่าจะอ่านโน้ตยังไงพอไล่มาพอจะถึงตรงนี้แล้วปั๊บท่อนหนึ่งไม่ไปแล้วนะครับพอเราเล่นไปแล้วเราก็หักลงมาที่ท่อนสองตัวโด จบทันทีครับอันนี้ก็คือ การบรรเลง เพลงลาวดวงเดือนให้รู้ทางเดินของโน้ตก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดนะครับการบรรเลง เพลงโน้ตสากลก็เหมือนการอ่านหนังสือถ้าเราอ่านหนังสือถูกหลักการเราก็จะบรรเลงไปกับเพื่อน ไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าครูจะมาสอนการอ่านโน้ตไปทีละตัวละตัวพร้อมกับเทียบจังหวะเลยครับวันนี้ สวัสดีครับ